ขอแสดงความยินดีกับพี่ผู้ช่วยพยาบาลทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอ congratulation นะคะ ขอให้เอ่อหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เย้
ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการอบรมทุกท่านตามหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีสำเร็จการศึกษาถือเป็นหมุดหมายแห่งความสำเร็จที่สะท้อนถึงความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ และความเสียสละเวลาของตัวเองที่เข้ารับการอบรมตลอดระยะเวลาหนึ่งปี อีกทั้งยังเป็นบทพิสูจน์ว่าทุกท่านที่ได้ผ่านการบ่มเพาะทั้งความรู้ทางวิชาการ ความรู้ทางทักษะวิชาชีพ รวมทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรมต่างๆ จากคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอย่างครบถ้วน สำหรับผู้ช่วยพยาบาลนั้นถือว่าเป็นกำลังสำคัญของประเทศ เป็นกำลังสำคัญเช่นนี้มายาวนาน เป็นกำลังสำคัญในระบบบริการสุขภาพ การดูแลเอาใจใส่ผู้รับบริการ ผมขอให้ทุกท่านจงภาคภูมิใจในเส้นทางที่เราได้เลือก แล้วก็นำสิ่งที่ได้รับจากการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปใช้ประกอบอาชีพ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติต่อไป
ก็ขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาผู้ช่วยพยาบาลทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะ ที่ได้ฝ่าฟันมาตลอดหนึ่งปีเต็มนะคะ ทางคณะพยาบาลก็ขออำนวยพรให้ ผู้ช่วยพยาบาลทุกคนนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลประชาชนด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณสำหรับผู้บริหารและครูบาอาจารย์ที่ทำให้วันนี้ให้ลูกหลานของกระผม ได้ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่ช่วยอบรมสั่งสอนให้ลูกหลานของผมนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนพร้อมที่จะช่วยเหลือคนเก็บคนไข้ตามสถานที่ต่างๆก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะผู้บริหารเป็นอย่างสูงครับ
วันนี้คุณแม่รู้สึกยังไงครับที่ คนที่อยู่ข้างๆลูกสาวสำเร็จการศึกษาแล้ว
ก็ดีใจค่ะ เขาเขาเป็นความหวังเนาะ
เป็นความหวังของครอบครัว
ค่ะ ในรอบสองปี ในรอบสองปีที่ได้มาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็วิดีโอคอลเพราะแม่ทำงานค่ะ
ดีใจค่ะที่จบแล้ว
อยากจะบอกอะไรคุณแม่
ก็ รักมากๆค่ะ <laughs>
เอ่อพาหลานมาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ดีใจค่ะ ดีใจมากเลย ที่หลานสำเร็จดีใจมากเลยค่ะ ค่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แล้วก็ดูแลคนป่วยให้ดี เหมือนญาติของเรา เหมือนพ่อแม่ของเราค่ะ
อ๋อก็ดีใจครับ ดีใจ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมาเรียนทางนี้ <laughs> ก็ขอบคุณครับ เขาเป็นอาจารย์ที่ดีนะที่นี่คอย take care ตลอดเวลา เวลาเราเหนื่อยเราอะไรเขาจะให้คำปรึกษาตลอด แล้วเขาก็จะช่วยดันนักเรียนทุกคนให้เรียนจบ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากค่ะ ดีใจมากๆ
อ๋อ
ก็
ก็รักอะ
<laughs> ก็อยาก
ไม่ได้เจอกันมาหลายปีครับห้าปี
อยากให้เขาตั้งใจทำงานทำในทางที่เขาเลือก แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ <laughs> ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจภูมิใจ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของโรงพยาบาลพิษณุเวชนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับน้องผู้ช่วยพยาบาลที่จบใหม่นะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะพิษณุเวชยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านเป็นพนักงานของโรงพยาบาลพิษณุเวชยินดีต้อนรับค่ะ
ผมเป็นศิษย์เก่าคณะพยาบาลศาสตร์ครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอยินดีกับน้องรุ่น ห้า ด้วยนะครับ ที่จบการศึกษาในปีนี้นะครับ ผมเป็นรุ่น สี่ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับ ผู้ช่วยพยาบาลทุกท่านเลยนะครับ ที่ในจบในวันนี้ครับ
ข้าพเจ้า นางสาวสุวพันธ์ สุวรรณฤทธิ์ ขอปฏิญาณตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่ประชุมนี้ว่า ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันนี้ ปฏิบัติการดูแลผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้าพเจ้า จะเป็นผู้ที่ไว้วางใจได้ ไม่เปิดเผยความลับของผู้รับบริการและครอบครัว ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงรู้มาจากการปฏิบัติงาน
ค่ะจากการที่ได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลสวรรคโลกค่ะ ข้อคิดที่จากการทำงานก็คือซื่อสัตย์ค่ะ ซื่อสัตย์ต่อผู้ที่มารับบริการค่ะ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ จะรีบหางานทำ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ค่ะ